การหมักน้ำหมักขี้หมูของนอนเวนไม่ได้มีแค่ อี เอ็ม กับกากน้ำตาลนะครับ พี่น้องเรามีปุ๋ยสูตรและธาตุอาหารรองแล้วก็ธาตุอาหารเสริมเข้ามาร่วมด้วยนะครับ คือของพวกนี้เราหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป แต่ทีนี้เรามีมีการหมักร่วมเข้ามาด้วยพี่น้องเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำหมักขี้หมูครับเนาะพี่น้อง นี่ครับ อาหารรองและอาหารเสริมพี่น้อง ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับผมเนาะพี่น้อง น้ำหมักขี้หมูถามว่าตอนนี้ใช้ได้เลยไหมใช้ได้นะครับผมแต่ว่าให้ฟองเขาหมดไปก่อนจะดีกว่าประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวลองโทรมาคุยกันก่อนได้กับนอนเวนการเกษตร ส่วนผสมหลายอย่างครับ รับรองว่ารับประกันว่าธาตุอาหารครบทุกตัว บ่งามนี่โทรมาด่าเลยพี่น้องเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ให้มาโทรมาด่าเลยเนาะพี่น้องโทรมาด่านอนเวนได้เลยนะครับ โทรมาด่านอนเวนได้เลยนะครับผมเนาะ ใครเอาปุ๋ยของเจ้าเราไปสีแล้วมันคือบ่งาม โทรมาด่าได้เลย ธาตุอาหารครบทุกตัวครับเนาะใส่ใจทุกขั้นตอนนะครับพี่น้องแล้วก็ระยะเวลาคือสิ่งสำคัญนะครับการหมักปุ๋ยเนาะพี่น้อง